อ่าวันนี้เราจะมาแนะนำครับ วิธีการใช้ผลิตภัณฑ์อาบแชมพูน้องหมานะครับ Healthy Pet นี่วิธีการอาบ ส่วนใหญ่ก็จะเทแชมพูกันตรงๆลงบนผิวเลย ซึ่ง มันเปลืองนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นน้ำใสน้ำใสๆเนี่ยครับใส่น้ำขวดแล้วก็ค่อยผสมไป ไม่ต้องมากครับ ใส่พอประมาณ ให้มันจางๆ เพราะว่าถ้าข้นๆมากๆ มันจะทำให้ผิวน้องหมา เป็นแผลหรือว่าอาจจะไม่ดีกับน้องหมานะครับ เพราะมันเข้มข้นเกินไป แล้วก็ผสมให้ ใสๆ ก่อนแล้วค่อยอาบให้น้องหมา นะครับ เอาน้ำ ราดก่อนราดก่อนนะครับ ราดก่อนราดก่อน แล้วก็ค่อยเอาแชมพู ลงไปอาบ หมัก นะครับอาบ เวลาอาบเสร็จ เวลาอาบเสร็จแนะนำ อย่าเพิ่งล้างแชมพูทิ้งนะครับ อย่างน้อยควรจะหมักแชมพูทิ้งไว้ สิบนาที ให้วิตามินจากแชมพูเข้าไปบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังนะครับ มันจะดีกับน้องหมามาก ชอบไหมพี่ปีชอบไหม ชอบไหมโอ้เกาเกาให้หน่อยเถอะโอ้โหมีความสุข โอ้โห เคลิ้ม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  โอ้โห หน้าหน้าทางเคลิ้มมากเคลิ้มครับเคลิ้มอือหือช่วยซูมมาดูใกล้ๆซูมมาดูใกล้ๆซูมมาดูซิหน้าเฟิร์นขนาดไหนอือหือ โอ้โห เคลิ้ม โอ้ย มีความสุขแท้ โอ้โห ครับ แล้วก็ค่อยล้างออก น้องหมาก็จะผิวหนังดีสุขภาพขนดีครับ สวัสดีครับ